ไม่ตายนะครับ happy
Happy happy โอ้ฟังแล้วเคลียร์ไม่สุดเนี่ย
happy ไม่สุดยังไม่สุด
เคลียร์ไม่สุดแล้วเดี๋ยวมันสะดุดที่ใจ
เดี๋ยวกระซิบนิดนึงว่าเบาะที่เราจะใส่เนี่ย
เอาอะไรดี จัดเต็มเลยไหม
ถ้าอยากจัดเต็มอ่ะก็ถ้าเป็นใครอาจจะคุ้นชื่อทีม CCC เนี่ยเขาจะใช้ Cadex
อ่า
เดี๋ยวเราใส่เป็น Cadex ไปเลยดีกว่าเป็นเบาะ เรียกว่าตัวท็อปแล้วก็ค่อนข้างกว้างเหมาะกับ ตูดคนบ้านเราตูดคนบ้านเรา
ตูดคนเอเชีย
แล้วล้อเราจะเอา Cadex ด้วยเหรอ
ล้อ
ล้อนี้
ถ้าล้อ Cadex
งบมันจะเกินนะ
ล้อ Cadex ต้องคุยกันนะฮะมันพุ่งนะฮะราคามันพุ่ง
ล้อนี่
ล้อเดี๋ยวมาลุ้นงานว่าเป็นอะไรแต่ว่า เราจัดเต็มชุดเกียร์ขนาดนี้แล้วเราไม่ใส่ล้อแบบ ธรรมดาให้
Cadex นี่มี 34 35นะ
ธรรมดาไม่ได้แล้ว ธรรมดาไม่ได้แล้ว
ราคาจะโหดไปนะ นี่ขนาดราคาที่เราทำราคาขายนะที่
ล้อ
ราคาที่เราลดแล้วหน้าร้านถ้าราคาเต็มนี่มี5นะ ถ้าราคาตั้ง
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวถ้าใครสนใจจริงๆเนี่ยเดี๋ยวกระซิบมาในเพจก็ได้ถ้าอยากได้สุดเนี่ยเดี๋ยวเราจัดให้งบเท่าไหร่มีงบเท่าไหร่วางมาเดี๋ยว
อ่า จ้าเอางั้นเอางั้น คือถ้าเราเป็น Cadex ทั้งหมดเราจะได้เป็นรถทีมแข่ง
เราจะเป็นทีมแข่งเลยก็
แล้วจะเบาด้วยเพราะว่าเบาะก็
จะเบาด้วย
Cadex เฟรมก็เบาแล้วเป็นสีดำตัวปี 22 ด้วย
คาเด็กเป็นเบาล้อคาเด็ก
Cadex นี่เบามากนะครับเป็นล้อขอบสูง
เฮ้ยแล้วผมได้ยินว่า Cadex ซี่ลวดเป็นคาร์บอนนะ
ต้องเอางี้ถ้าอยากสุดกระซิบมาเลยเดี๋ยวจัดให้
อ่าโห
ไหลเข้ามา
วางเงินปุ๊บผมวิ่งไปเอาเลย
นะฮะ ได้ในเงี้ยก็ ประมาณนี้นะครับผมจากร้าน OKK BIKE ก็ฝากด้วยนะครับช่องทางการติดต่อก็สามารถติดต่อ
ครับ
add Facebook
นะครับ
add Line และโทรศัพท์เข้ามาหาเราได้โดยตรง
ได้เลยนะครับ
สามารถ direct message ต่างๆได้ก็มีน้าแมวน้องไปแล้วก็ผมอาติคิมนะครับเข้ามาดูแลช่วยกัน
ก็เราก็ใส่ช่องทางหนึ่งใน Shopee นะครับมาเผื่อมีโปรโมชั่นใครเก็บโค้ดใครเก็บ
อ่าใช่
coin ไว้ก็มาใช้ได้แล้วก็จัดส่งให้ตามระบบเรียบร้อยหรือจะ
อืม โอเค
เดี๋ยวนี้ก็มีseller owner feed ก็ มากดกันหน้าร้านก็ได้แล้วแต่ว่าราคาโปรโมชั่นบางอย่างก็อาจจะมีแค่หน้าร้านหรือบางอย่างอาจจะมีแค่ใน Shopee ก็ ลองสอบถามกันก่อนได้อะไรเราพอจะช่วยกันได้เราพอจะลดได้เนี่ยเราก็ จะช่วยแต่ว่าอันไหน
อืมอืม
ไม่ได้จริงๆเนี่ยก็อยากให้ลูกค้าเข้าใจกันด้วยเพราะว่า ต้องบอกว่ายูโรขึ้นอะไรขึ้นต่างๆตัวนี้
อืม
มันราคาทุนมันค่อนข้างที่จะ สูงนิดนึงแล้วก็อยากให้วงการจักรยานเนี่ยมีของดีๆใช้นะครับแต่ก็ มันก็ต้องอยู่ในคอร์สที่เรารับได้ด้วยนิดนึงก็ขอความกรุณาลูกค้าเข้าใจตรงนี้นิดนึงนะครับแต่ไหนเราช่วยได้เราเต็มที่อยู่แล้ว เราอยากช่วยพัฒนาวงการจักรยานบ้านเรานะครับ ก็อย่างล่าสุดก็เห็นมีได้ลงสนามแข่งทัวร์ ระดับโลกไปแล้วนะครับก็เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของบ้านเรานะครับก็ช่วยกันสนับสนุนนะครับ
อืมครับผม
แข่งกันเยอะๆครับ ยังไงก็หรือใครมีคำถามอะไรกำลังจะเลือกซื้อรถใหม่ ก็ที่ผมมีงบเท่านี้ ที่ช่วยจัดให้หน่อยได้ไหมก็ จริงๆได้นะครับเดี๋ยวเราลองเสนอไปไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองแล้วแต่จังหวะเวลา ก็ยินดีนำเสนอนะครับหรือว่าใครหาอะไรก็ลองสอบถามเข้ามาได้ก่อนบางทีไม่ได้โพสต์หน้าร้านแต่ว่า
อืม
เรามีอยู่ก็อาจจะเป็นความบกพร่องของทางผมเองที่ไม่ได้อัปเดตสินค้านะครับก็ลองถามเข้ามาก่อนได้นะครับจริงๆก็มีเยอะมีสินค้าเยอะแต่ว่า เราอัพไม่ทันนะครับก็บางอย่างก็ลองสอบถามมานะครับ
ครับ
เรายินดีนะครับให้บริการนะครับวันนี้ก็
วันนี้ก็ฝากลูกค้าหน่อยฮะฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ
ซื้อด้วยนะครับ
ก็
ซื้อไหมครับ
อันนั้นเป็นปัจจัยหลักของร้านอยู่แล้วครับ แต่ว่าฝากติดตามคลิปนะฮะถ้าแบบชอบให้เรามาพูดถึงเรื่องอะไรหรือจะต้องการ
เรื่องอะไร
เรื่องอะไรหรือเป็นคอนเทนต์แบบไหนสามารถ
อยากรู้แบบไหน
direct message มาบอกเราเลยดีกว่าแล้วก็
เปรียบเทียบนู่นนี่นั่นได้
ผมก็ เพราะอย่าง
เปรียบเทียบได้
คอนเทนต์ที่เรายังไม่ทำก็คือจะมีเรื่องล้อ
เรื่องราว
วันนั้นล้ออะไรนะฮะอุ๊บ
วันนั้นเนี่ย
SL กับ
ลูกค้า เนี่ย
Super Team ป่ะ ที่เราจะหรือเรื่องอะไร
ได้โจทย์มาจากลูกค้าว่าพี่ผมงบเท่านี้ แต่มันมีสองค่ายอ่ะพี่ช่วยบอกหน่อยที่ดีข้อเสียแล้วก็เป็นคำถามที่ได้ยินบ่อยแล้วครับเดี๋ยวจะทำคลิปออกมาให้ได้รับชมกันนะ
อ่า โอเค จะทำคลิป โอเค
วันนี้จังหวะด่วนนิดนึงเพราะว่า ของร้อนนะฮะ
เพิ่งมาเพิ่งมาเพิ่งมา
แล้ว
วันนี้
ก็มีน้อยแล้วก็เลยเหมือนกับว่า อยากให้ลูกค้าที่ แบบไม่ต้องได้เห็นก่อนแล้วก็รีบตัดสินใจได้ครับ
อืม
ก็ประมาณนี้ครับฝากไว้กับ Giant
อย่าคิดนานนะครับ
2022 TCR Advance SL นะครับ
โอเค
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ อย่าคิดนาน ไม่ใช่หิว มันจะไปซะก่อน ไม่จริงเหรอ ไม่ครับ
แล้วเราจะปิดไลฟ์สดยังไงครับเนี่ยปิดไม่เป็นนะครับ บันทึกไฮไลท์